รถบ้านมือเดียวนะครับคุณผู้ชมกับเจ้าคันนี้ Toyota Fortuner นะครับ 2.8 Legender นะฮะขับเคลื่อน 4 ล้อ Sigma 4 ตัวท็อปสุด ปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 คุณผู้ชม แล้วคันนี้สภาพสวยมากๆนะครับ วันนี้จะมาถ่ายให้ดูนะครับ สภาพหลังสปาขัดสีแล้วจะเป็นอย่างไรสวยแค่ไหนนะครับผมอัปเดต ชมนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะออกรถไว้ใช้สักคันหนึ่งเป็นรถครอบครัวสายสปอร์ตดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พวกผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยนะคุณผู้ชม วันนี้นะครับมาดูนะครับสภาพหลังจากชงเสร็จแล้วสำหรับเจ้า Fortuner Legender 2.8 คันนี้นะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะคุณผู้ชมสภาพดีแค่ไหนเดี๋ยวพาไปรับชมกันเลยนะฮะตอนแต่ก่อนเนี่ยผมถ่ายตอนแรกเข้าไว้นะครับวันนี้ผมชงให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมาถ่ายซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับยังว่างยังโสดอยู่คุณผู้ชมนะครับ ยังไม่มีใครจับไม่มีใครจองนะฮะใครที่อยากได้นะครับรถครอบครัวไว้เดินทางออกต่างจังหวัดนะฮะดีไซน์ทรงสปอร์ตออปชั่นล้นๆนะครับแนะนำเลย Fortuner คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับประหยัดไปจากป้ายแดงเนี่ย400,000 กว่าบาทแล้วคุณผู้ชมนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะเป็นตัว Fortuner นะครับ 2.8 Legender นะฮะ Sigma 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 คุณผู้ชม และเลขไมล์เพียงแค่ 60,000 โลนะฮะเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับออกจากป้ายแดงเลยนะฮะสภาพจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวตามผมมาดูคุณผู้ชมฟรีดาวน์ได้จัดยอดให้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถนะผ่อนเพียงเดือนละ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะพี่ๆที่มีรายได้นะฮะ2 เท่าของค่างวดคันนี้ออกคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับหรือ ดาวนะครับทำให้ค่างวดมันลดลงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม มานี่เริ่มกันเลยคุณผู้ชมนะฮะไฟเฟยนี่ขัดมาให้อย่างดีนะครับผมสปาเก็บสีเก็บงานมาให้อย่างเรียบร้อยนะฮะไฟ Full LED นะครับผม Projector Lens Daytime Running Light มีแบบครบคุณผู้ชม ให้สังเกตนะครับรอยต่อตัวรถพวกนี้นะฮะต้องแนบสนิทกันนะครับถ้ารถไม่มีการถอดทำสีไม่มีการชนมาเนี่ยต้องแนบสนิทกันแบบนี้นะครับ คันนี้ ด้านหน้าเนี่ยออปชั่นค่อนข้างเยอะนะเซ็นเซอร์กะระยะนะครับฝั่งละ2จุดเห็นไหมด้านข้างตรงนี้นะครับข้างไฟตัดหมอกนะฮะมีมาให้ไฟเลี้ยวเป็น LED แบบเส้นนะฮะไฟ Sequential Shift นะครับคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าไฟ Sequential นะ สวยมากและเป็นไฟวิ่งแบบนี้อันนี้คือไฟเดิมจากโรงงานนะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีโลโก้ที่เป็น Adaptive Cruise Control นะครับผมโลโก้เคลือบอะคริลิกเงาแบบนี้นะครับกล้อง360องศานะฮะมองได้รอบคันคุณผู้ชมด้านล่างเห็นไหมนะฮะความปลอดภัยนะครับความคมชัดเข้าซองถอยจอดนะฮะใครที่ขับไม่แข็งนะสำหรับรถใหญ่ๆแบบ Fortuner ผมบอกได้เลยตัวนี้ช่วยได้เยอะกล้อง360มาเต็มแล้วนะฮะป้ายทะเบียน 575 กรุงเทพมหานครคุณผู้ชมนี่ได้ไปเลยนะครับหรือว่าถ้าอยากได้เพิ่มนะอันนี้เจ้าของอาจจะดึงป้ายคืนนะคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังนะฮะเป็นป้ายนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะคัดเลขใหม่ให้นะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวฝาโปร่งนะครับพวกนี้ผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยๆได้เป็นสีขาวมุกนะสีขาวมุกเนี่ยคุณผู้ชมถ้าไปป้ายแดงเนี่ยต้องเพิ่มเงินประมาณ 20,000 เลยนะฮะแต่มามือสองไม่ต้องเพิ่มนะครับ ราคาเพียง 1,259,000 ประหยัดไป 400,000 กว่าเพราะว่าป้ายแดงเนี่ย1.7 ล้าน 1.8 ล้านนะคุณผู้ชมนะฮะได้ไปเลยนะคันนี้บอกได้เลยว่าสวยแน่นอนนะครับรถแทบไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะฮะมีคิ้วขอบซุ้มล้อมาแบบนี้แม็กอลอยนะครับ two-tone ปัดหน้าเงายางขนาด 265/55 R20 แม็กขอบ 20 นั่นเองนะครับยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะคุณผู้ชมยางค่อนข้างที่จะ ดอกร่องยางนี่เริ่มที่จะไปแล้วนะครับยางเนื้อแข็งแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้คุณผู้ชมนะครับดิสเบรก ABS นะครับกระจายแรงเบรก EBD หรือว่าเสริมแรงเบรก BA มีให้แบบครบถ้วนคุณผู้ชมนะครับโช้คอัพเดิมนะฮะสีแดงแบบนี้เลยนะครับสีแดงแบบสวยๆแบบนี้อันนี้คือโช้คเดิมนะ Fortuner ทำถึงมากนะฮะโช้คแดงนะฮะโอ้โหสวยจัดนะฮะโครงสร้างภายในต้องบอกเลยว่าใหม่จริงนะครับกระจกเดิมแท้นะครับปั๊มคำว่าโตโยต้ามาแบบนี้สติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบคุณผู้ชมกระจกไม่เคยถูกถอดถูกเปลี่ยนนะฮะแล้วฟิล์มเดิมติดไปให้นะฮะติดมาจากศูนย์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับฟิล์มนี่ อย่างดีเลยคุณผู้ชมนะครับด้านข้างน่าจะ60นะด้านหน้า40นะครับแล้วก็กระจกเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวตัวนี้นะครับมีกล้อง360องศาลาวิวแล้วเรียบร้อยนะครับใต้กระจกแบบนี้นะฮะเป็นกล้องที่เรียกได้ว่าดูภาพ3มิติได้รอบคันเลยคุณผู้ชมนะครับ Black Top หลังคาดำนะคันนี้ตรงสูตรตรงรุ่นเลยขับไปไหนใครรู้แน่นอนว่าตัวท็อปนะครับผมตัว top of the week of the day เลยนะฮะคันนี้นะฮะบันไดนะครับได้เป็นสีดำด้านคุณผู้ชมแล้วมือเปิดนะครับได้สีโครเมียมสวยๆแบบนี้กระจกมี blind spot monitor นะครับแจ้งเตือนมุมอับสายตามาไว้ให้นะฮะแล้วภายในนะครับได้เบาะหนังสีดำปัก two-tone แบบนี้เดินด้ายสีขาวเบาะคู่หน้าเนี่ยปรับพับไฟฟ้าคุณผู้ชมแล้วให้ดูโครงสร้างนะฮะ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยเวลาดูรถมือสองนะโครงสร้างน็อตยึดเนี่ยพวกนี้นะครับต้องไม่มีรอยขันรอยถอดคุณผู้ชมนะครับ ป้ายแดงมายังไงนะฮะสีต้องเสมอกันแบบนั้นไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขนะครับแผงประตูนะฮะ หุ้มหนังบุนุ่มมาเดินด้ายสีขาวนะฮะมีไฟ Daytime Running Light เป็นเส้น LED แบบนี้สร้างบรรยากาศในห้องผู้โดยสารแล้วตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.8 ต้องบอกได้เลยว่าเป็นลำโพง JBL รอบคันคุณผู้ชมลำโพง 6 ตำแหน่งนะฮะแล้วก็ซีลพวกนี้นะครับโครงสร้างพวกนี้ดูให้ครบนะฮะนี่ยางรองนิ่มๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับผมสปอตเม็ดอาร์คคุณผู้ชม นี่ไปกันแบบช้าๆนะเหมือนคุณผู้ชมมารับชมตัวรถเองที่บริษัททอโต้เลยนะฮะอยู่ต่างจังหวัดนะครับส่งรถได้ไหมส่งได้คุณผู้ชมนะครับมีรถสไลด์ส่งให้ได้นะครับมีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะฮะคันนี้ปูพรมมาให้อย่างดีพรมนี่ 3D ปริ้นเข้ารูปนะครับผมนี่จัดไปให้แล้วด้วยนะฮะไม่ต้องไปทำเพิ่มเติมคุณผู้ชมปีกบงปีกเบาะสภาพการใช้งานยังสวยอยู่เลยและภายในหล่อๆแบบนี้นะครับบันไดหยิบขึ้นไม่มีรอยการใช้งานหนักมาเลยนะครับนี่ปั๊ม Legender มาด้านล่างนะฮะซอกน็อตเสาบีอันนี้ก็สิ่งสำคัญเหมือนกันคุณผู้ชมเวลาดูรถมือสองนะฮะผมจะพาดูทุกคลิปนะครับซอกน็อตเนี่ยต้องไม่มีรอยขันรอยถอดคุณผู้ชมนะครับ ต้องใสแบบนี้เท่านั้นนะฮะแล้วภายในนี่เป็นไงแถว2นะครับเบาะผู้โดยสารแถว2ค่อนข้างกว้างนะคุณผู้ชมนั่งสบายสุดๆนะฮะมีที่เก็บแก้วให้มีที่วางแขนพักศอกมาแล้วเรียบร้อยขอแขวนเกลียวยึดนะครับมีให้รับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง4กิโลเลยคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ปลั๊กชาร์จนะครับ USB ชาร์จมีฝาปิดมาให้2จุดนะฮะหรือว่าจะเป็นตัวปลั๊กชาร์จ2ตาแบบนี้เป็นไฟบ้าน220โวลต์นะครับต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยนะฮะตัวนี้นะครับกระเป๋าจิงโจ้มีมาครบนะแล้วไฟด้านบนนะครับ ติดครบปกติแอร์เป็นระบบออโต้นะครับด้านหลังปรับได้แบบนี้ไฟ LED หลังคาจะเป็นสีดำคุณผู้ชมภายในสีดำหมดเลยใครที่ชอบสีดำเป็นทุนเดิมนะฮะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนตัวเบาะนะครับเดิมโรงงานแน่นอนนะฮะนี่มีวิธีการใช้การติดตั้งการถอดการปล่อยเรียบร้อยนะฮะพรมปูมาให้รอบคันคุณผู้ชมพื้นผ้าสักหลาดไม่มีขาดนะฮะนี่เบาะผู้โดยสารปรับพับ เบาะผู้โดยสารแถว3เนี่ยปรับพับได้แบบนี้เลยนะฮะเราให้ดูโครงสร้างคุณผู้ชมแถวหลังดูแถวหน้าอย่าลืมดูแถวหลังนะคุณผู้ชมนี่ สปอร์ตเมนอาร์ต้องสวยแบบนี้เท่านั้นนะเวลาจะเลือกซื้อรถมือสองดูให้ดีคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นซื้อกับผมหรือว่าซื้อกับใครก็ตามนะฮะแต่ซื้อกับผมได้ความสบายใจแน่นอนนะฮะเพราะมีบริการตรวจรถให้ด้วยนะครับจากบริษัทนอกนะฮะ284 รายการคุณผู้ชมนั่นมั่นใจได้เลยนะฮะว่า พี่ๆนะฮะจะได้รถที่สวยคุ้มราคานะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับอันนี้คือที่บริษัทผมวารันตีมีให้เพียบคุณผู้ชมของแถมส่วนลดผมจัดให้แบบเต็มๆใครจะซื้อเงินสดนะครับผมมีส่วนลดให้ด้วยแล้วก็คันนี้มีแวตนะครับถ้าใครจะซื้อเงินสดก็จะมีแวตแต่ว่าถ้า มาในเดือนนี้นะ เดี๋ยวผมคุยขอบอสเป็นกรณีพิเศษให้นะครับด้านหลังโช้คอัพช่วงล่างเดิมหมดเลยนะครับได้โช้คอัพสีแดงเส้นสายโครเมียมครบครันคุณผู้ชมนะครับครีบฉลามนะฮะนี่สัญญาณรับวิทยุครีบฉลามสปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับแล้วก็ตัวไฟเบรกดวงที่3ปัดน้ำฝนไล่ฝ้าใช้งานได้ปกติ ด้านท้ายตรงนี้สวยมากๆคุณผู้ชมนี่ผมโอ้โหหลงรักมากเลยนะด้านท้ายของ Fortuner นะไฟ LED นะครับแบบเส้นแบบนี้ไฟเลี้ยวแบบวิ่งโอ้โหสวยจัดนะ อันนี้คือเดิมนะคุณผู้ชม ตัว 2.8 เนี่ยนะครับก็จะมีโลโก้แบบนี้เลย 2.8 Legender นะฮะเท่ๆแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นสีดำคาดนะครับปั๊มโลโก้ Fortuner ใหญ่ๆแบบนี้นะโหและเซ็นเซอร์ด้านท้ายไม่รู้เขาจะให้มาเยอะไปไหนนะครับ 5.5 ตำแหน่งคุณผู้ชมนะครับทำให้การถอยจอดเป็นเรื่องที่ง่ายแบบสุดๆนะครับตัว 4x4 Sigma 4 มีโลโก้ตัวนี้อีกคุณผู้ชมนะครับอันนี้คือโลโก้เดิมนะฮะมี kick sensor ให้พร้อมฝาท้ายเป็นระบบโช้คอัพไฟฟ้าและเรียบร้อยนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะฮะอยากจะเดินทางมาทดลองขับขี่นะครับรีบติดต่อหาผมได้เลยเซลล์หนวดนะครับและได้ให้ดูด้านหลังคุณผู้ชมกว้างไหมนะฮะเก็บของเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะแล้วเบาะแถว3ปรับพับแขวนได้แบบนี้นะครับอันนี้คือสะดวกสบายมากๆนะฮะด้านหลังมีถาดท้ายปั๊ม Fortuner มาให้คุณผู้ชมนะครับแล้วก็ตัว เครื่องมืออุปกรณ์อยู่ครบนะครับยางอะไหล่มีให้ครบนะฮะให้ดูโครงสร้างด้านหลังคุณผู้ชมนี่ น็อตรางน้ำนะครับพวกนี้ต้องไม่มีรอยขันหรือว่าต้องไม่มีรางน้ำเนี่ยต้องอยู่ ชัดครบแท้แบบนี้นะครับถ้าบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเส้นไม่คงรูปนะฮะเส้นแบบแปลกๆนะฮะสันนิษฐานได้เลยรถมีการชนมาทำสีมาแน่นอนนะครับเนี่ยพวกรางน้ำพวกนี้บ่งบอกได้หมดเม็ดสปอตพวกนี้นะฮะ เดิมจากโรงงานต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นคุณผู้ชมคันนี้รถบ้านมือเดียวใช้น้อยมากๆไมล์เพียงแค่ 60,000 โลคุณผู้ชมกับราคาที่หายไปแล้วกว่า 400,000 กับ 500,000 บาทนะครับคุ้มไม่คุ้มคิดเอาพิจารณาเอาเลยคุณผู้ชมผมบอกได้เลยว่ามีไม่เยอะแล้วนะฮะ แล้วก็ผมจะมี 2.8 กับ 2.4 ที่เพิ่งเข้ามานะครับใครที่ไม่อยากได้ 4x4 ได้ 2.4 เครื่อง 2.4 ก็มีเหมือนกันเป็นตัว Legender นะฮะด้านท้ายเนี่ยมีคู่มือการใช้งานบอกครบนะครับโช้คอัพเป็นระบบไฟฟ้ามีกันหนีบมาให้นะฮะคุณผู้ชม สวยมากอันนี้ขัดสีสปามาแล้วเรียบร้อยนะฮะโอ้โหด้านท้ายหล่อๆแบบนี้นะครับนี่รอยต่อตัวรถแนบสนิทชิดเชื้อกันนะครับเส้นสายโครเมียมพวกนี้คมสวยรอบคันเลยคุณผู้ชมนะครับสภาพเนี้ยบมากนะฮะล้อเลยนะครับเดี๋ยวยางผมเปลี่ยนให้นะคัสซีเดิมไม่แน่นอนคุณผู้ชม นี่โครงสร้างสวยๆแบบนี้นะครับใครจะซื้อในนามบุคคลในนามบริษัทนะฮะติดต่อหาผมด่วนเลย 064-843-6587 ผมเป็นเซลล์ที่จริงใจที่สุดแล้วในย่านมีนบุรีคุณผู้ชม ถ้านึกถึงรถมือสองนึกถึงเซลล์หนวดได้เลยนะฮะมีบริการไฟแนนซ์นะครับบริการดุจญาติมิตรนะคุณผู้ชมดูแลดุจราชานะฮะ มาดูต่อคุณผู้ชมนะโครงสร้างนี่โหสวยมากนะฮะนี่รีวิวแบบละเอียดเลยคุณผู้ชมให้เห็นแบบชัดๆนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คนะฮะ โอ้โหเนียนจัดนะครับคันนี้รอยต่อตัวรถแนบสนิทนะครับบันได scuff plate ปั๊มมา Legender สวยๆซอกน็อตเสาบีเป็นไงฝั่งคนขับใสกริกคุณผู้ชมนะครับติ๊กเกอร์กรประตูนะครับติ๊กเกอร์ความดันลมยางอยู่ครบนะฮะแล้วตัวนี้นะครับแผงประตูด้านในนะฮะจะเป็น two-tone เหมือนกันนะแล้วก็จะเป็นแผงประตูสีครีมนะแล้วก็ตัดสีดำที่วางแขนวัสดุค่อนข้างดีมือเปิดโครเมียมสวยๆแบบนี้กระจกออโต้ไฟฟ้าได้ทุกบานคุณผู้ชมนะครับ central lock ล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้ ตัวเบาะนะครับนี่ปีกเบาะแน่นๆหนาๆตึงๆแบบนี้ไม่มีชำรุดฉีกขาดคุณผู้ชมเบาะคู่หน้าปรับพับไฟฟ้ามีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด7ใบนะครับระบบความปลอดภัยครบคุณผู้ชมคันนี้นะฮะมีเซ็นเซอร์ปิดได้นะครับแจ้งเตือนการชนฝาท้ายนะครับเปิดปิดได้นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่วางแก้วปุ่ม push start กุญแจ Smart Entry Keyless คุณผู้ชมขออนุญาตขึ้นในตัวรถนะ กุญแจจะเป็นประมาณนี้ นะครับกุญแจ Fortuner นะฮะนี่โฉมใหม่จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ two-tone นะแล้วก็ตัวนี้นะครับต้องขออภัยที่ไม่ได้เก็บงานตรงพวงมาลัยนะครับแต่เดี๋ยวผมเอาไปเก็บงานให้หนังตัวนี้มันลอกนะครับคุณผู้ชมอย่าไปใส่ใจเดี๋ยวผมทำให้คุณผู้ชมเหมือนใหม่แน่นอนนะฮะปุ่ม push start นะครับเหยียบเบรกแล้วกด start ได้เลยนะครับตัวนี้หน้าจอก็ติดมาแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ ที่สำคัญเลยคือนะฮะตัวนี้ มีกล้อง360องศาอาราวิวมาแล้วนะครับค่อนข้างครบครันคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้หน้าปัดเรือนไมล์นะฮะจะได้เป็นเข็มเรืองแสงแบบนี้เลขไมล์ 67,580 กิโลเท่านั้น น้ำมันเดี๋ยวผมเติมให้คุณผู้ชมแล้วก็ตัวนี้นะฮะก็จะมี เรียกได้ว่า ปรับหน้าจอตรงกลางหน้าจอสี TFT ได้นะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการออกนอกเลนเซ็นเซอร์ความเร็วแปรผันตามรถคันหน้ามีให้ครบเลยไฟบอร์ดฐานะเกียร์ติดครบหมด นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นหุ้มหนังสวยๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะจัดการให้นะพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจคุณผู้ชมให้ดูนะครับลายที่พวงมาลัยเป็นลายไม้แบบนี้คุณผู้ชม มันไม่เชิงลายไม้นะมันเป็นลายแบบ โอ้โหพรีเมียมกว่าลายไม้อะนะฮะสีดำแบบนี้เลยโอ้โหสวยมากนะครับ Paddle Shift มีครบเลยคุณผู้ชมบวกลบเวลาเปลี่ยนเกียร์เองนะครับใช้ Paddle Shift ได้ง่ายเลย Cruise Control นะครับเป็น Adaptive Cruise Control เรียบร้อยความเร็วแปรผันตามรถคันหน้าคุณผู้ชมใช้งานได้ง่ายเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะฮะมีรถความเร็วอัตโนมัติให้นะครับผมแล้วก็ชะลอให้นะครับเมื่อมีรถคันหน้ารถคันหน้าขับประมาณ60คันนี้ก็จะวิ่งประมาณ60ไม่แซงนะฮะก็จะวิ่งต่อตูดกันไปเลยความเร็วเขาจะเปลี่ยนไปตามรถคันหน้าถ้าคันหน้าวิ่ง80คันนี้ก็วิ่ง80นะครับผมนี่สวยๆแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่9นิ้วนะฮะ Android Auto Apple CarPlay ได้หมดแล้วครับวิทยุนะฮะบลูทูธนะครับ AirPods นะฮะและที่สำคัญเลยคือกล้อง360องศานะครับผมเป็น 3D แสดงภาพแบบ3มิติแบบนี้นะครับ เวลาเราเข้ากล้องถอยคุณผู้ชมนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องหลังนะฮะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะหมุนนะฮะเส้นบอกระยะก็จะหมุนตามพวงมาลัยเมนูเป็นภาษาไทยด้วยคุณผู้ชมนะครับ แอร์เป็นระบบออโต้นะฮะกรองฝุ่น PM 2.5 ได้แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อจะมีเรื่องของ ปุ่มปรับนะครับไม่ว่าจะเป็นขับ2ก็ตามหรือว่าจะเป็นขับ4นะครับเป็นแบบ part time ไม่ใช่ full time นะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้นะขึ้นลงทางลาดชันจะมี DAC นะครับช่วยชะลอการลงทางลาดชันให้โหมดช่วยขับขี่บนทางลาดชันนะครับตัวนี้มี wireless charger มาให้แล้วนะครับผมชาร์จโทรศัพท์ไร้สายแล้วก็คอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นลายแบบนี้สวยๆสีดำนะครับสวยมากนะฮะมีที่เก็บแก้วให้โอ้โหพรีเมียมจัดนะฮะ เกียร์นะครับ มีเรื่องของเกียร์ที่เปลี่ยนเกียร์เองได้นะครับ เวลาเราขึ้นลงทางลาดชันเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถเข้าเกียร์ S นะครับ เวลาแซงหรือขึ้นลงทางลาดชันเนี่ยใช้ได้ง่ายคุณผู้ชมนะครับ แล้วโหมดการขับขี่เขามีให้เลือกถึง 3 โหมดคุณผู้ชม Eco Mode Normal Mode แล้วก็โหมด Sport นะครับ ใครที่จะต้องการความเร็วเนี่ยไปโหมดสปอร์ตได้เลยนะฮะ วันนี้คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะ เพราะว่ามาเจาะลึกสเปคเลยหลังสปานะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง คันนี้ A off กันลื่นกันไถลมีมาให้นะครับ เปิดปิดได้คุณผู้ชมนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เบรกมือเป็นแบบ manual นะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของทางโตโยต้าเขานะครับ ที่วางแขนพักศอกได้หุ้มหนังมาสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ที่กล่อง cool box นะครับ วัสดุดีมาก คันนี้เป็นรถบ้านนะฮะ มือเดียว คู่มือการใช้งานอยู่ครบนะครับ เอกสารนะฮะ ประวัติศูนย์เช็คได้เลยคุณผู้ชมนะครับลำโพงเป็น JBL รอบคันนะฮะ นี่เห็นไหมหน้าจอด้านล่างจะเขียนปั๊ม JBL มาแบบนี้ ไฟส่องหน้าส่องตานะครับ ติดครบเป็น LED นะฮะ ที่เก็บแว่นกระจกตัดแสงออโต้นะครับ โอ้โห ครบเลยคันนี้ 1,259,000 คุณผู้ชมประหยัดไป 400,000 กว่านะฮะ ได้รถใหม่เหมือนป้ายแดงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอน ออปชั่นฟังก์ชันจัดมาแบบล้นๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าห้องเครื่องยนต์เป็นอย่างไรบ้างหลังสปาแล้วนะครับ จะสวยแค่ไหนคุณผู้ชม เดี๋ยวตามผมมาดูนะฮะอ่ะมานี่นะฮะก็คือเจ้าเครื่องยนต์ของเขานะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะฮะดีเซลล้วนคันนี้นะครับก็ 204 แรงม้านะครับ ผมบอกได้เลยว่าอัตราการเร่งดีแน่นอน สายพงสายพานทำงานปกติคุณผู้ชมแล้วห้องเครื่องสภาพใหม่กิ๊บนะฮะคอกรองอากาศอะไรต่างๆนะครับท่อเดิมนะฮะ กระปุกเบรก ABS นะครับน้ำยาเดี๋ยวผมดูแลให้หมดคุณผู้ชมรถเอาไปเนี่ยต้องพร้อมขับพร้อมขี่อย่างเดียวนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรเลยถึงมือผมแล้วคุณผู้ชมต้องได้ขับรถหล่อๆเท่ๆนะฮะไม่ต้องไปเอาไปซ่อม ไม่ต้องเอาไป กังวลใจว่าจะเสียตรงไหนนะครับ ผมดูแลให้ก่อนออกอยู่แล้วทุกคันนะครับนี่แผ่นเพจเลเบลนะครับซีลเดิมครบแท้แน่นอนน็อตยึดฝาโปรงนะครับ สวยๆแบบนี้แผ่นกันความร้อนตึงๆ รูระบายอากาศสปอตเม็ดอาร์คยางรองฝาโปรงพวกนี้อยู่ครบนะฮะสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังนะครับมีให้เห็นแน่นอนคุณผู้ชมนี่ นะฮะ ปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้คือฝาโปรงเดิมแท้นะครับนี่ ห้องเครื่องนะครับไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มเห็นไหมตัวซีลนะครับฝาเครื่องไม่มีคราบน้ำมันเลยนะครับใครสนใจนะครับอยากจะเดินทางมาดูตัวจริงนะฮะติดต่อหาผมได้เลย 064-843-6587 หรือว่าจะจองออนไลน์ล็อกรถไว้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อที่จะเดินทางมาดูรถคันนี้ ไม่งั้นเนี่ยคันนี้ไปแน่นอนคุณผู้ชม ใครสนใจรีบต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลย 064-843-6587 เบอร์นี้ใช้ add ไลน์ได้นะครับ ผมเซลล์หนวดคอโต้ยินดีให้บริการ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้า คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ